สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงโสมสุดาอับสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อหมอตาลค่ะ จบแพทย์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยในแนวการรักษาของ gersontherapy ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ทำคลินิกที่ BMESS Clinic โคราชค่ะ ส่วนของคำว่า BMESS นะคะ ก็คือย่อมาจากในเรื่องของ body นะคะ ก็คือตัวร่างกายเองนะคะ mind ก็คือจิตใจ E ก็คือ environment ก็คือ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ ก็เป็นปัจจัยเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคต่างๆนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของ spiritual คือจิตใจ และสุดท้ายก็คือเป็นในเรื่องของ social ซึ่งการรักษาในแต่ละโรคเนี่ยมันควรจะมองเป็นแบบองค์รวมทั้งร่างกายนะคะ ไม่ใช่เป็นในเรื่องของเฉพาะโรคอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ จุดเด่นของ BMESS นะคะ ก็คือเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย คือเราจะลุยดูแลผู้ป่วยในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเป็นหลักเลยนะคะ โดยใช้ในเรื่องของการแก้ไขที่ต้นเหตุควบคู่กับไปกับการรักษาที่แผนหลักที่วางแผนไว้นะคะคำว่าต้นเหตุของการเกิดโรคหมายความว่าอะไรก็คือเช่นในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่า เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะรักษาเน้นในเรื่องของผู้ป่วยมะเร็งเป็นหลัก แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ การเกิดโรคมะเร็งเนี่ยจะเกิดขึ้นง่ายมากนะคะ เกิดขึ้นง่ายแม้แต่บางคนเนี่ยสิ่งแวดล้อมหรือการสัมผัสหรือปัจจัยเสี่ยงเนี่ยแต่ละบุคคลเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปสัมผัส แต่สามารถเกิดเป็นมะเร็งได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหมอตาลก็คือพยายามเน้นในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยก่อนป่วยนะคะ หมายความว่าอย่างเช่น ในครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีผู้ป่วยเป็นมะเร็ง1คนมานะคะ แล้วก็จะพยายามให้ข้อมูลหรือให้คำแนะนำญาติๆในเรื่องของการรักษากลุ่ม การดูแลรักษากลุ่มผู้ป่วยที่เป็นในเรื่องของกลุ่ม NCD คือความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงนะคะ หรือผู้ที่วินิจฉัยเริ่มต้นอาจจะมีลักษณะมีถุงน้ำมีซีสต์ที่อวัยวะต่างๆ ก็สามารถใช้แนวทางการรักษาของเกอร์สันนี้ได้แต่ก็ณปัจจุบันเนี่ยก็จะพยายามให้ข้อมูลนะคะ นอกเหนือจากว่าเป็นมะเร็งแล้วนะคะ ใช้แนวทางการรักษาของเกอร์สันแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องคนไข้ที่ต้องการที่จะเพื่อใช้ในการเพื่อป้องกันโรคนะคะ หรือคนไข้ที่เป็นพวกกลุ่มโรค NCD ต่างๆ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคเกาต์ก็สามารถที่สุดการรักษาเกอร์สันตรงนี้ได้นะคะ